เห็นแสงในตา เห็นแสงในตาในมีแสงสีทองสีม่วงสีเหลือง มันคืออะไรนะ เป็นนิมิตของสมาธินะ พอจิตเริ่มนิ่ง นิมิตของสมาธิก็ปรากฏ นิมิตไม่ใช่ของแท้นะ หลับตาเห็นพอลืมตาไม่มีแล้ว เป็นภาพปรากฏเท่านั้นเองนะ เรารู้เท่าทันมันคือนิมิตเท่านั้นพอนะ แล้วก็มองความรู้สึก ในการเจริญวิปัสสนา ทำให้ ฝึกรู้ตัวทั่วพร้อม ใส่ใจสิ่งกระทบ จาก จากภายนอกซึ่งแตกต่างกับสมาธิ คือการจดจ่อ ไม่วอกแวก สิ่ง เล้าภายนอก หากเราเจริญวิปัสสนา และฝึกสมาธิด้วย เป็นไปได้อย่างไร <coughs> สามารถทำได้นะทำจิตให้นิ่งก่อน แล้วก็ มองความรู้สึกทีหลังนะ เจริญวิปัสสนามองที่ความรู้สึกความรู้สึกมันจะเกิดเรื่อยๆนะ มันเกิดขึ้นเราใส่ใจมองมันเกิดขึ้นเราใส่ใจมองความรู้สึก ที่ เรามองง่ายที่มันปรากฏชัดคือความรู้สึกทางใจนะ ความรู้สึกทางใจมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะมันจะคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอดีตอนาคตเนี่ย คิด ไปเรื่อยๆมันคิดเรามองมันคิดเรามองเนี่ย ทำความรู้สึกเอาไว้ว่า มีความคิดเวลาใดเราจะมองเวลานั้น <coughs> มองแบบการชำเลืองมองนะ ชำเลืองมองมองอย่างไรอ่ะ ท่านอุปมา ถึงแม่โคนะ แม่โคชำเลืองมองลูกโค แม่โคพาลูกโคไปกินหญ้า พอไปถึงลานหญ้าแม่โคก็กินหญ้า แล้วก็ชำเลืองมองดูลูกเป็นระยะระยะไป ลูกโคก็กินหญ้าบ้างวิ่งเล่นบ้างตามภาษาลูกโค แม่โคก็ด้วยความห่วงลูก กินหญ้าสักพักหนึ่งก็ชำเลืองมองครั้งหนึ่งกินหญ้าสักพักหนึ่งชำเลืองมองครั้งหนึ่ง การมองใจก็เหมือนกัน ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเหมือนกับแม่โคกำลังกินหญ้า พอจิตคิดเนี่ย แม่โคชำเลืองมองดูลูกเนี่ย เหมือน ผู้ปฏิบัติพอจิตคิด ทิ้งการมองดูการก้าวการเคลื่อน ไปดูความคิด มองการก้าวการเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็เฝ้ามองดูจิตที่คิดเป็นระยะระยะนะ <coughs> หรือทำความรู้สึกอย่างนี้ เดี๋ยวจิตมันจะต้องคิด มองดูการก้าวการเคลื่อนด้วยแล้วคอยมองว่ามันจะคิดตอนไหน แล้วเราจะทันมัน ทำแบบนี้เราจะทันความคิด การ เจริญวิปัสสนา หากเราใส่ใจ ที่รับรู้ จดจ่อ จดจ่อสิ่ง ใดสิ่งหนึ่งแทนนะ การเจริญวิปัสสนาหากเรา ใช้ใจที่รับรู้จดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทน ทำให้ สิ่ง เล้าอายตนะหก ไม่มีผลกระทบใดๆต่อจิตใจ เป็นการ น้อม น้อม นำเจริญวิปัสสนาหรือไม่ <coughs> ก็ ใส่ใจร่างกายใส่ใจความรู้สึกเนี่ยเป็นการเจริญวิปัสสนานะ โดยไม่ไปบังคับจิต ให้ไปรับรู้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะ ถ้าเราไปบังคับจิต ให้รับรู้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างเดียว เพียงอย่างเดียวจะเป็นการเจริญสมถะทันทีนะ ขณะเจริญวิปัสสนา โดยการเดิน รับรู้ ขณะเจริญวิปัสสนาโดยการเดินรับรู้ การได้ยิน เสียงต่างๆลมหายใจเข้าออก ทาง ลมหายใจเข้าออกทางจมูกนะ เท่าที่สัมผัสนี้ เท่าที่สัมผัสพื้นเย็น และ ลมที่พัด คือเป็นการเจริญวิปัสสนาถูกทางหรือเปล่า คือเราใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ย เมื่อชำนาญแล้วเนี่ย มันไม่ได้รู้แต่เฉพาะการก้าวการเคลื่อนนะ มันรู้หมดทั้งตัว ใส่ใจเท้าที่ก้าวไปกายเคลื่อนอยู่เนี่ย พอทำไปทำไปชำนาญเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบนร่างกายนี้ มันจะเห็นเอง บอกแล้วว่าการเดินเนี่ย จะมีอานิสงส์นะการใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ยจะมีอานิสงส์ ทำให้เห็นอาการได้ทั้งหมด แม้แต่กระพริบตาอ้าปาก แล้วก็ทำให้เห็นสิ่งที่มากระทบ เย็นร้อนเนี่ยที่เห็นนี่คือเย็นร้อนมากระทบและเราเห็นมันเนี่ย ทำไมจึงเห็นมัน เห็นมันได้เพราะเรากระทำโยนิโสมนสิการในการก้าวการเคลื่อน มันมีกำลังมากขึ้น มันเลยไปเห็นสิ่งที่มากระทบ แล้วเห็นความรู้สึกของการกระทบ แล้วต่อไปก็จะเห็นใจคิด กระทำโยนิโสให้มากแล้วจะเห็นอย่างนี้เอง ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเป็นผลของการกระทำโยนิโสของตัวเราที่เราฝึกมา <coughs> อายตนะทั้งหก ซึ่งใจเป็นหนึ่ง ในนั้น สิ่ง สิ่งที่สัมผัสใจเช่น อะไรคะ แตกต่างกัน จิต ในกายเวทนาจิตธรรมอย่างไร ก็ อายตนะหก ซึ่งใจเป็นหนึ่งในนั้นสิ่ง ที่สัมผัสใจ เช่น อะไร แตกต่างกับจิต ในกายเวทนาจิตธรรมเป็นตัวเดียวกันนะจิตตัวเดียวกัน จิตภาษาไทยๆเรียกว่าใจ เรียกว่าจิตตัวเดียวจิตคือความรู้สึกอะความรู้สึกทุกๆความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวจิตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ใจก็คือจิตนั่นเอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เราเรียก ตามภาษาไทยนะ ถ้าตามภาษาบาลีเขาใช้คำว่าจิตนะ ไม่เรียกว่าใจเรียกว่าจิต <coughs> ขอทราบวิธีอุบายให้ผู้ปฏิบัติเริ่มต้นสามารถแยกรูปแยกนามได้ กิริยาจิตผู้ปฏิบัติซึ่งยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูง เหมือนพระอรหันต์ สามารถฝึกได้ไหมเจ้าคะ คือเราจะไปพยายามเห็นมันเนี่ยทำไม่ได้นะ แต่เมื่อเราทำโยนิโสมนสิการให้มีกำลังมากขึ้น มันจะเห็นของมันเองด้วยกำลังของโยนิโส ถ้าโยนิโสไม่มีกำลัง จะไปพยายามเห็นเนี่ย เห็นไม่ได้ที่จะเห็นเนี่ยปัญญาเป็นผู้เห็น ไม่ใช่เราพยายามไปเห็นนะ ปัญญายังไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเอาอะไรไปเห็น เราก็มีหน้าที่โยนิโสให้ปัญญาเกิด <coughs> เมื่อโยนิโสจนปัญญาเกิด ปัญญาเขาจะทำหน้าที่เห็น เสียงดังเนี่ยเขาจะเห็นว่ามีเสียงด้วยมีความรู้สึกด้วยนะ กลิ่นโชยมา ปัญญาเขาจะเห็นว่ามีกลิ่นด้วยมีความรู้สึกด้วยเนี่ย เขาจะเห็นเป็นสอง ถ้าเห็นเป็นสองก็คือแยกรูปแยกนาม ตอนนี้เสียงดังเนี่ยเราเห็นอย่างเดียวหรือเห็นสองอย่าง โยนิโสบ่อยๆต่อไปจะเห็นเป็นสองเอง ว่ามีเสียงด้วยมีความรู้สึกด้วยนะความรู้สึกที่มันเกิดแก่เรามี และก็เสียงดังมาก็มีเนี่ยเรามองเห็น สองสิ่งนี้ เห็นเป็นคนละสิ่งกัน แต่ถ้ายังมองไม่เห็นจะเห็นรวมกันอยู่ไม่รู้อะไรคือเสียงไม่รู้อะไรคือความรู้สึก <coughs> ทำอย่างไร จึงเป็นแค่สักว่าเห็น สักว่ารู้นะโดยไม่ล่วงไปถึง มโนทวารเช่นชอบโลภ หรือไม่ชอบโกรธเพราะ ทั้งสองตัว เป็นการก่อภพชาติ <coughs> โยนิโสทันนะ โยนิโสทันตัวผัสสะ เห็นผัสสะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะไม่เลยไปถึงเวทนา ถ้าเลยไปถึงเวทนา โยนิโสเวทนาเห็นเวทนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะไม่เลยไปถึงตัณหา ถ้าตัณหาเกิดโยนิโสในตัณหา เห็นตัณหาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย จะไม่เลยไปถึงอุปาทานเนี่ย ถ้า เราสกัดตรงตัวผัสสะทัน ทุกอย่างก็จะไม่เกิดตามมา มีผัสสะเกิดขึ้นเวลาใด ใส่ใจโยนิโสเห็นผัสสะ เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เห็นผัสสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะ ก็จะสกัด ตัวยินดียินร้ายไม่ให้เกิดตามมาถ้าโยนิโสไม่ทันเวทนาก็มาตัณหาก็มาเนี่ย กิเลสก็มา ถ้าโยนิโสทัน เห็นความเป็นจริง กิเลสตัณหาก็ไม่มาเนี่ย งั้นเรามาฝึกกันเพื่อต้องการให้โยนิโสมีกำลัง พอโยนิโสมีกำลังผัสสะเกิดเห็นผัสสะ แล้วก็เห็นผัสสะดับ เห็นผัสสะเกิดเห็นผัสสะดับ เมื่อเห็นผัสสะเกิดเห็นผัสสะดับ คราวนี้ ก็จะอุเบกขาด้วยปัญญานะ อุเบกขาจะตามมาแต่เป็น อุเบกขาด้วยปัญญานะ ไม่ใช่อุเบกขาเวทนา จะแตกต่างกันตรงนี้